สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกเพจอาทิตย์Gunnerครับ วันนี้เวลาว่างมาล้างปืนสพอน้ำยืนครับ อรุณสวัสดิ์เช้าๆ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอให้ลูกเพจได้ดูได้เลือกซื้อหาครับ มีแต่สินค้าดีๆคุณภาพ สั่งจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหมวกหมวกปีครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่งเก็บแปดปลายทางครับ แบบสวยแบบโคตรเท่ครับ หรือว่าจะเป็นเสื้อกระสุนกั๊ก เอ เค สี่สิบเจ็ด ค่ายปากธงชัย สมัยทหารจีนเวียดนามครับ โคตรเก่าเลยแบบใส่แล้วฟินแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีเสื้อครับ อันนี้แนะนำลูกสาวที่น่ารักของผมครับ อ่า ชื่อน้องหมิว อ่า น้องหมิว น้องหมิว วันนี้มีเสื้อสวยๆอ่าลูก เสื้อมีเสื้อยืดคอกลมผ้าคอตตอน
หันหลัง
เสื้อผ้าอย่างดีครับ ด้านหน้าสกรีนเรนเจอร์ทหารพรานสวยๆ แล้วก็ด้านหลัง จะเป็นลายแบบนี้ครับ พิทักษ์ชายแดนใต้ เป็นรูปเอ่อรูปทหารขี่รถมอมอไซค์ถือปืน
สีน้ำตาล
จะมีสีสีขาวครับผม แล้วก็สี สีน้ำตาลก็สวยครับน้ำสีน้ำตาลสวยมาก ใส่แล้วโคตรเท่ใส่ได้ทั้งพลเรือนตำรวจทหาร พลเรือนแฟนทหาร แฟนตำรวจยิ่งใส่ดีครับ สวยมาก มาไม่ลูกเออเขากล้อง
<laughs>
สีสีดำสีดำก็สวยครับ สีดำเหมาะสำหรับไอ้กองร้อยทหารพรานหรือตำตำรวจทหาร ใส่แล้วถูกต้องตามระเบียบกองร้อยครับ อืมอย่างนี้อันนี้คือเน้นเฉพาะกองร้อยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เพื่อนๆ ใครที่เป็นเพื่อนผมทางลูกเพจ สวยครับ พิทักษ์ชายแดนใต้ ส่งมาหลายรอบแล้วครับ ส่งมาหลายรอบแล้วครับ ขายดีครับ ใส่แล้วเท่สวยมากครับ ยังมีสีเลือดหมูอีกครับ สีแนะนำเสื้อตรงนี้ก็ขายดีมากครับ ใส่แล้วเท่ผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใครที่เป็นลูกเพจผมนี่สามารถสั่งซื้อได้ทางทางแชททางข้อความ inbox มา หาซื้อยากครับเพราะว่า มีแค่ที่เดียวในประเทศไทยนี่แหละ ที่ว่าทำเสื้อลายสกรีนนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกของตัวเองด้วยครับ หายากครับ ใครที่เป็นแฟนเพจอาทิตย์ช่วยอุดหนุนสนับสนุนด้วยครับ เบอร์โทรไลน์ก็ในเพจ inbox นะครับ
สีน้ำเงินค่ะ
แล้วก็สีสุดท้ายสี กรมท่าครับ อ่า สีนี้จะเหมาะกับ ผู้ใหญ่วัยวัยวัยกลางคนคนแก่คนเฒ่าเนี่ยใส่ใส่สบายครับ ใส่ไปทำไร่ไถนาใส่ ไปเก็บมันอ่าเก็บมันสำปะหลังไป ทำนาได้ครับเปื้อนฝุ่นได้สวยครับเหมาะสำหรับผู้ผู้ผู้สูงอายุครับ ตัวละ ร้อยหกสิบบาท ส่งแฟลชเก็บปลายทางได้ครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ